ครับสวัสดีครับผม อยู่ผม Num Excavator ครับ พามาดูงานซ่อมอ่างครับงานงานซ่อมอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำครับนี่ ดูการตอกชิดพายครับ โอ้ทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาเรียกอะไรครับนี่ ได้มานี่ครับถึงรู้ว่าเขาเรียกอะไรครับนี่การตอกเหล็กชิดพายกันน้ำซึมเข้าไปครับ นี่ครับ โอ้ดูมันว่าเจ้าโคมาสูจะแรงกว่าเจ้าซานี่ครับนี่ โอ้สะเทือนครับ ยินสะเทือนเลยพี่น้อง ดูครับ การตอกชิดพายครับนี่ เอ๊ะไม่รู้ว่าเหล็ก เส้นหนึ่งนี่ยาวเท่าไหร่ครับนี่ เอ้า ตอกลงไปแล้วดึงขึ้นมาทำไมครับนี่ นี่ครับ ดูยาวครับนี่โอ้ ฝั่งนี้สิบล้อถอยหินเข้ามาเทครับโอ้หินสวยมากครับ โอ้ดูมันว่าเจ้าซานี่จะตอกไม่ลงครับนี่ ข้างล่างเจอหินหรือเปล่าครับ นี่ สิบสองล้อครับ ลงมาเทหินแล้วครับนี่โอ้ หินสวยมากครับดูครับ ดูหินพี่น้อง หินขาวครับนี่ โอ้เหมือนเหมือนเพชรเลยครับนี่ หินมาจากรุ่นแล้วครับจังหวัดเลยครับนี่ โอ้จะดำแล้วครับ บรรยากาศยามเย็นพี่น้อง กำลังรับขอบฟ้าครับนี่ ยกแล้วครับ โอ้ไม่รู้ว่ากี่ตันครับแบกมาครับนี่ โอ้หินขาวมากครับหิน สิบล้อน่าจะได้ค่าเที่ยวดีครับนี่ แบกมาจากเมืองเลยนะพี่น้องนี่ เรียบร้อยครับ ครับ บรรยากาศ หน้าอ่างเชียงคำครับ กำลังตอกพี่น้องโอ้ยคันนี้ยังไม่ได้ถึงแท่งเลยครับนี่ คันนี้เริ่มแท่งที่สองโอ้เร็วมากครับนี่ ปะโท โอ้อย่างเร็วครับ โอ้ โอ้ กดหน้ายกเลยครับนี่ ดูครับสายแคทครับ เน็ตเจนครับในตัว ตัวรากครับลำเลียงมาครับ สายระบบสั่นสะเทือนครับ โอ้ผมมาสู่ได้สองแท่งครับ ซานี่เพิ่งได้แท่งเดียวครับเนี่ย นี่ครับทำช่องระบายน้ำตรงนี้ครับน่าจะทำช่องระบายน้ำตรงนี้แล้วก็ทำให้น้ำล้นตรงนี้ครับแล้วก็ สร้างสะพานด้านบนครับ อีกยาวครับงานนี้ครับเนี่ย เอาไปหยิบแล้วครับเนี่ย นี่ครับหยิบมาแล้วครับ หยิบมาแล้วพี่น้องโอ้ยาวมากครับ ดูครับ เอ๊ะมันหลุดมือเป็นหรือเปล่าครับนี่เวลาหยิบครับนี่ โอ้โห ระวังชนกันนะลูกพี่ โอ้เหมือนหุ่นยนต์พี่น้อง ดูครับ ดูครับ ดูการจับเหล็กครับเนี่ย อ๋อหยิบมาให้ตัวซานี่ครับนี่ โอ้ครับซานี่เอื้อมมาแล้วครับนี่ ครับ โอ้ เหมือนอะไรพี่น้องดูเอาครับ นี่ครับโอ้ โอ้ หุ่นยนต์ครับหรือว่าเครื่องจักรกำลังทำงาน ดูการตอกชิปพายครับ เออใช้ใช้คนครับจับยัดครับเนี่ยจะเป็นร่องครับเนี่ย เอาแล้วครับโคมัสูเริ่มบรรเลงแล้วครับเนี่ย โอ้ เร็วมากพี่น้อง เอ๊ยัดลงไปแล้วขึ้นมาทำไมครับนี่หรือว่าไม่ได้ตำแหน่งครับ หรือว่าไม่ได้ฉากครับนี่ เอา เอายัดใหม่ครับ โอ้ สะเทือนครับสะเทือนถึงกับสะเทือน ไม่รู้ว่าแท่งหนึ่งยาวเท่าไหร่พี่น้อง ไม่รู้จริงๆครับนี่ รู้แต่ว่ายาวมากครับนี่ โอ้เรียบร้อยครับสู้โคมาสูไม่ได้ครับนี่ โคมาสูตอกเร็วจัดครับซานี่ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับนะ นี่ครับไปหยิบ ชิ้นที่สองแล้วครับนี่ เอาละครับ สานี่มาแล้วครับนี่ ให้โคมาซูหยิบให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม YouTube หนุ่ม Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจหนุ่ม Excavator ครับผม เป็นที่หน้างานอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำครับกำลังตอกชิปพายครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้พี่น้องดูเรื่อยๆครับความเคลื่อนไหว การทำงานครับผม ตอนนี้ทำงานเร็วมากครับนี่ ปิดทางเรียบร้อยครับ หินมาวางเรียบร้อยครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ